ผ้าไทยนะคะผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวานะคะ เมื่อวานมีสีแดง สีชมพูกลีบบัว สีน้ำเงินนะคะนะคะ แล้วก็สีเหลืองทองอ่อนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมวันนี้นะคะ เรามีเพิ่มเติมให้ดูให้ช็อปเพิ่มเติมกันด้วยสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าตัดชุดผ้าไหมค่ะ ผ้าตัดชุดผ้าไหมวันนี้คุณลูกค้าขาลายแพรวามีมาเพิ่มเติมมีสีขาว สีครีม สีดำสีม่วงเปลือกมังคุด แล้วก็สีน้ำตาล คุณลูกค้าขาสีน้ำตาลเม็ดมะขามสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าเตรียม ซี เอฟ Capture หน้าจอได้เลย คุณลูกค้าเตรียม ซี เอฟ Capture หน้าจอ หรือว่าเตรียมกระดาษนะคะปากกาขึ้นมาเตรียมจดไว้ได้เลย คุณลูกค้าขางานผ้าไทย ผ้าไหมสวยๆวันนี้คุณลูกค้าขาเป็นผ้าตัดชุดนะ ผ้าตัดชุดนะคะ ผ้าไหมค่ะ ผ้าตัดชุดผ้าไหมคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็คลาสสิกมากๆ เป็นอะไรที่สวยแล้วก็คลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอนะคะในรูปแบบของผ้าตัดชุดค่ะ ในรูปแบบของผ้าตัดชุดคุณลูกค้าค่ะผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวา ผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวาเซตนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เซตนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทย ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ คุณลูกค้าจากงานผ้าไทยสวยๆนะคะ ในรูปแบบของผ้าตัดชุดค่ะ ผ้าตัดชุดผ้าไหม ผ้าตัดชุดผ้าไหมใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย ได้ผ้าไปแล้วคุณลูกค้านะคะอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะ จากนั้นวาง pattern แล้วก็ตัดเย็บได้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ ผ้าตัดชุดผ้าไทย ผ้าไหมลายแพรวาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟเซตนี้สีครีม เซตนี้สีครีมค่ะ ใครรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยสวยค่ะ สวยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าสวยสวยจริง <laughs> นะคะ อันนี้จะเป็นสีครีมครีมนะคะ จะเป็นนะคะเฉดสีครีมนะ คุณลูกค้าค่ะไม่ใช่สีเหลืองอ่อนนะ จะเป็นเฉดสีครีมเพราะว่าสีเหลืองที่อ่อนที่สุด เรียกว่าสีเหลืองรวงผึ้งเรียกว่าสีเหลืองรวงผึ้งสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ งานผ้าไทยผ้าไหมผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวาสวยๆแบบนี้ พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าสามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย จะไปตัดเสื้อกับผ้าถุง จะไปตัดเสื้อกับกระโปรง รับรองสวยถูกใจแน่นอน รับรองสวยถูกใจแน่นอนสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ เซตนี้สีครีมค่ะพี่ เซตนี้สีครีมสวยคลาสสิกค่ะ เซตนี้สีครีมสวยคลาสสิกค่ะ ถ้าคุณลูกค้านะคะ ชอบเฉดสีครีม อยากได้เฉดสีเบาๆ สวยๆ สีครีมเป็นอีกหนึ่งเฉดสีสุภาพที่สามารถนำไปสวมไปใส่นะคะ ออกงานนะคะ ใส่ทำบุญนะ คุณลูกค้าขางานแต่งงานบวชงานบุญงานพื้นบ้านใหม่ คุณลูกค้าก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ศูนย์แปด งานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าไหมสวยๆนะคะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องค่ะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย รวมไปถึงนะคะ ถ้าคุณลูกค้าอยากดูอยากชมรูปเพิ่มเติมแอปพลิเคชัน ไลน์ ค่ะ คุณลูกค้าขาสแกนที่ คิว อาร์ Code เข้ามานะ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทนะคะ คุณลูกค้าขาแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้ ในรูปแบบของผ้าตัดชุดผ้าไหมค่ะผ้าตัดชุดผ้าไหมสวยๆนะคะ ได้ผ้าตัดชุดแล้วไม่พอแค่นั้นนะ คุณลูกค้าที่กดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรา คุณลูกค้าจะได้รับผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้าผ้าฝ้าย ขนาดหน้าผ้า เจ็ดสิบห้า เซน ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ซึ่งคุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปใช้งานได้หลากหลายรูปแบบเลยค่ะ จะใช้เป็นนุ่งอาบน้ำนะ คุณลูกค้าคะ จะใช้เป็นผ้านุ่งอาบน้ำนะคะ จะไปตัดเป็นกระโปรง จะไปตัดเป็นกางเกง หรือว่าคุณลูกค้าจะนำไปตัดเสื้อก็สวยค่ะ หรือว่านะคะ อีกหนึ่งอย่างคุณลูกค้าคะ อากาศเย็นๆแบบนี้ อากาศเย็นๆแบบนี้เรานะคะ สามารถนำมาใช้งานเป็นรูปแบบของผ้าพันคอนะคะ ผ้าคลุมผมอะไรใดๆ เราก็สามารถนำมาใช้งานได้เลย ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆ สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ให้ดูให้ชมอยู่ในขณะนี้นะคะ เป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายค่ะ เป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายนะคะ เป็นผ้านะคะ ที่ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ เลือกนำมาเป็นนะคะ ของแถมให้กับคุณลูกค้านะคะ ทุกท่านเลย รวมไปถึงริบบิ้นไว้อาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงแบบนี้ แถมให้ฟรีอีกหนึ่งชิ้นด้วย คุณลูกค้าขานี่เลย ใช้เป็นผ้าพันคอก็ได้ ใช้เป็นผ้าพันคอก็ได้ค่ะ แต่พับเหมือนที่นุ่มพับนะ พับเหมือนที่นุ่มพับก่อนค่ะ สวยค่ะ ซักเครื่องได้สีไม่ตกค่ะ ซักเครื่องได้สีไม่ตกนะคะ คุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปผ้าตัดชุดผ้าไหมแล้ว วันนี้คุณลูกค้ายังจะได้รับนะคะ ผ้าขาวม้าค่ะ คุณลูกค้าคะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเนื้อนุ่มๆเลยซักเครื่องได้สีไม่ตกนะคะ คุณลูกค้านะ และที่สำคัญมากไปกว่านั้นคุณลูกค้าจ๋าก่อนนำมาใช้งานรีดก่อนผ้าของเราก็จะมีความนุ่มฟูมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ใส่แล้วคือแบบสวยงามพรีเมียมมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ผ้าตัดชุดค่ะ ผ้าตัดชุดเซตนี้นะคะ ผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวา สีครีม เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาท กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เรียบร้อยแล้ว คุณลูกค้าจะได้รับนะคะ ของขวัญของฝากเป็นผ้าขาวม้านะหนึ่งผืนพร้อมด้วยนะคะ ริบบิ้นไว้อาลัย ริบบิ้นไว้อาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ แถมให้ฟรีอีกหนึ่งชิ้นด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ เพราะว่าที่ร้านนะคะมีงานผ้าไทยมารีวิวนะคะ ให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมทุกวันเลยคุณลูกค้าค่ะแล้วก็มีหลากหลายรูปแบบหลากหลายเฉดสีให้คุณลูกค้าเลือกชมเลือกช็อปได้ตามใจชอบเลยนะคะ รวมไปถึงเซตนี้สีดำค่ะพี่ รวมไปถึงเซตนี้สีดำค่ะ เซตนี้จะเป็นสีดำนะคะ จะเป็นสีดำสนิทเลยนะ แต่ตรงนี้นะคะจะมีลายในตัว ตรงนี้จะมีลายในตัวนะคะ ต้องหามุมมุมนิดนึงเพื่อให้คุณลูกค้าเห็นลายผ้า เพราะว่าเพราะว่ามีลายผ้าอยู่ในตัว เป็นงานผ้าไทยนะคะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องค่ะ เซตนี้สีดำเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวาสีดำค่ะ ผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวาสีดำค่ะ เซตนี้สีดำค่ะ คุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย เซตนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เซตนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยจ้า เห็นไหมคะ งานผ้าไทย ชุดไทยสวยๆนะคะ เป็นผ้าตัดชุดค่ะ เป็นผ้าตัดชุดค่ะ ผ้าพื้นตรงนี้จะเป็นนะคะ สามารถนำไปตัดเสื้อแบบนี้แหละ แล้วตรงผ้าลาย คุณลูกค้านำมาออกแบบดีไซน์ เป็นผ้าถุง จะเป็นกระโปรง จะไปตัดเป็นกางเกงนะคะ คุณลูกค้าสามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆ สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ งานผ้าไทยสวยๆ จากร้านแม่มะลิผ้าไทย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe นะคะ รับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรี เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม รวมไปถึงของขวัญของฝากนะคะ ผ้าขาวม้าพร้อมริบบิ้นนะคะ สวยๆ แบบนี้นะคะ แถมให้ฟรีด้วยนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด จ้า งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรารวมไปถึงนะคะ ของขวัญของฝากสุดพรีเมียมที่ทางร้านของเราได้จัดเตรียมไว้ให้คุณลูกค้าทุกท่านด้วย ขอบพระคุณนะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยค่ะ งานผ้าไทยผ้าตัดชุดผ้าไหมค่ะ งานผ้าไทยผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวา เป็นอะไรที่สวยมาก คุณลูกค้าขาสามารถนำไปตัดนะ แล้วนะคะ สามารถสวมใส่นะคะ ไปทำงาน สวมใส่ไปออกงานนะคะ ไปช่วยงานไปร่วมงานคุณลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็นนะคะอ่าถ้าเป็นตัดชุดสีดำใช่ไหม คุณลูกค้าก็สามารถนะคะ สวมใส่นะคะอ่าเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ คุณลูกค้าขาเข้าร่วมกิจกรรมไว้อาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงได้เลยนะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทจ้ะพี่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัดได้ชุดหนึ่งเลยค่ะ ตัดได้ชุดหนึ่งค่ะ ตัดได้เลย ขอบพระคุณนะคะ พี่ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราไปแบบว่าเยอะมากนะคะ หลากหลายท่าน แล้วก็หลากหลายอำเภอหลากหลายจังหวัดด้วย ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขออภัยด้วยนะคะ ที่มีหลายท่านเหมือนกันที่รีวิวไม่ทันใช่ไหม เดี๋ยวกำลังนะคะ ไล่ดูให้อยู่นะคะ ว่ามีคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มาสั่งซื้อสินค้าจากร้านของเรานะคะ ที่เป็นผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวาเนี่ย คุณลูกค้าชอบมากเลยนะ สีม่วง สีเขียว สีอะไรอีกอะสีม่วง สีเขียว สีน้ำเงินเหรอ เยอะมากเลย คุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวนุ่มขอดู ขอข้อมูลเพิ่มเติมก่อน เดี๋ยวนุ่มจัดทำรีวิวให้เพิ่มเติมนะจ๊ะพี่ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ คุณลูกค้าที่ชอบสีม่วงเข้มๆ สีม่วงเปลือกมังคุดค่ะ เซตนี้สีม่วงเปลือกมังคุด คุณลูกค้าจ๋า เก้าร้อยเก้าสิบบาทจ้ะพี่ เก้าร้อยเก้าสิบบาทจ้า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สีม่วงเปลือกมังคุดค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สีม่วงเปลือกมังคุดค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่หนึ่ง หกศูนย์ศูนย์แปด จ้า สีม่วงเปลือกมังคุดค่ะพี่ สีม่วงเปลือกมังคุดสวยๆค่ะ เซตหนึ่งเก้าร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งเซตแบบนี้เก้าร้อยเก้าสิบบาทจ้ะ นี่ โอเค เดี๋ยวนุ่มขออนุญาตให้ดูก่อนนะคะ สวยไหมคะ เปิดให้ดูเต็มๆผืนเลย เนื้อผ้าใส่พอดีสวยค่ะ ไม่แข็งนะคะ ไม่แข็งแล้วก็ไม่ใช่แบบบางนะ ไม่บางแล้วก็ไม่แข็งมากค่ะ พอดีอยู่ทรงสวยค่ะ อัดผ้ากาวค่ะ อัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะ จากนั้นวางแพทเทิร์นแล้วก็ตัดเย็บได้เลยค่ะ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่หนึ่ง หกศูนย์ศูนย์แปด ค่ะ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่หนึ่ง หกศูนย์ศูนย์แปด งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าขาเซตนี้สีม่วงเปลือกมังคุดค่ะพี่ เซตนี้สีม่วงเปลือกมังคุด ใครรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ผ้าพื้นตรงนี้ก็จะเป็นสีม่วงเปลือกมังคุด โอเคนะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะ หนึ่งเซตแบบนี้ เก้าร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งเซตแบบนี้ เก้าร้อยเก้าสิบบาท จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ พื้นที่ห่างไกลจังหวัดท่องเที่ยวพิเศษไม่บวกเพิ่มทุกกรณี คุณลูกค้าขาขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อย ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร คุณลูกค้าสามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย ถ้าเป็นผ้าลายตรงนี้ตัดผ้าถุงสวยค่ะ ตัดกระโปรงได้ค่ะ หรือว่านะคะ ในส่วนของผ้าพื้นนะคะ คุณลูกค้านำไปตัดเสื้อได้เลย ขอบพระคุณนะจ๊ะพี่ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ เลือกชมเลือกช็อปได้เลย ชื่นชอบเฉดสีไหนนะคะ จะนำไปตัดชุดเนาะ จะนำไปตัดชุดนะคะ ในรูปแบบใดสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้คุณลูกค้าขาสีน้ำตาลเม็ดมะขามค่ะ วันนี้สีน้ำตาลเม็ดมะขามสวยมาก สีน้ำตาลเม็ดมะขามคุณลูกค้าขาอีกหนึ่งเฉดสีขายดีนะคะ อีกหนึ่งเฉดสีขายดีนะคะ ผ้าตัดชุดค่ะ ผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวาสีน้ำตาลเม็ดมะขามค่ะ สวยคลาสสิกมาก เก้าร้อยเก้าสิบบาท เก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะพี่ เก้าร้อยเก้าสิบบาท ใช่ค่ะ จัดส่งฟรีนะ จัดส่งฟรี ถ้าคุณลูกค้าสะดวกโอนคุณลูกค้าแจ้งด้วย โอเคนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ดูเต็มๆผืนก่อน นุ่มขออนุญาตเปิดให้ดูเต็มๆผืนก่อนค่ะพี่ นี่เลย สีน้ำตาลเม็ดมะขามจ้า สีน้ำตาลเม็ดมะขามสวยคลาสสิกค่ะ สีน้ำตาลเม็ดมะขามสวยคลาสสิกสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่หนึ่ง หกศูนย์ศูนย์แปด ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่หนึ่ง หกศูนย์ศูนย์แปด งานผ้าไทยผ้าทอนะคะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องค่ะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องค่ะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถนะคะนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่หนึ่ง หกศูนย์ศูนย์แปด ค่ะ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่หนึ่ง หกศูนย์ศูนย์แปด นะคะ งานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าตัดชุดนะคะ ผ้าตัดชุดผ้าไหมนะคะ สีน้ำตาลเม็ดมะขามค่ะ ผ้าตัดชุดผ้าไหมสีน้ำตาลเม็ดมะขามเซตนี้ เก้าร้อยเก้าสิบบาท นำไปตัดชุดไทยสวยๆได้เลย งานแต่งงานบวชงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่คุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้าสนใจสั่งซื้อเป็นของรับไหว้งานแต่งติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่หนึ่ง หกศูนย์ศูนย์แปด งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย รับรองสวยถูกใจแน่นอน <laughs> รับรองสวยถูกใจแน่นอนค่ะ ตัดออกมาแล้วสวย สวยจริงค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ กับสีขาว สีขาวก็มีนะ สีขาวเราสามารถนะคะจัดเฉดได้สองเฉดค่ะ Good Love โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวาสีขาว ผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวาสีขาว คุณลูกค้าจ๋า คุณลูกค้าจะรับนะคะ ตรงผ้าพื้นตรงนี้จะเป็นนะคะ สีขาวโอโม สีขาวโอโมคือมองเข้ามาเป็นแบบขาวจั๊วเลยใช่ไหม แล้วก็จะมีสีขาวงาช้างนะ แต่ตอนนี้ที่หน้าร้านของเราหมดเกลี้ยงเลยอะเดี๋ยวไว้รีวิวเพิ่มเติมให้ดูให้ชมค่ะ เดี๋ยวไว้นุ่มรีวิวเพิ่มเติมให้ดูให้ชม แต่ถ้าเป็นเซตนี้นะคะ แมทคู่กับสีขาว สีขาวโอโมเลย สีขาวจั๊วเลยใช่ไหม รับเซตนี้ค่ะ คุณลูกค้าจ๋า รับเซตนี้นะคะ ผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวา สีขาวโอโมค่ะ สีขาวโอโมสวยๆแบบนี้เลย เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้นุ่มมีผ้าขาวม้าพร้อมริบบิ้นแถมให้ฟรีอีกหนึ่งเซตด้วย สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ มีมากมายหลากหลายเฉดสี อยากให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมกันนะคะ ตอนนี้กำลังรับดูรับชมช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ผ่านทาง Smart ที วี Google ที วี หรือว่านะคะ รับดูรับชมอยู่ทางคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแท็บเล็ตอะไรใดๆ คุณพี่จ๋ามีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ ค่ะนำมากดเพิ่มเพื่อนให้นุ่มหน่อย เพิ่มเพื่อนด้วย คิว อาร์ Code ค่ะพี่ เพิ่มเพื่อนด้วย คิว อาร์ Code สแกนที่ คิว อาร์ Code นะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วย ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยค่ะ ทางร้านจะได้ส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูให้ชมนะคะ ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจะได้ส่งรูปนะคะ เพิ่มเติมให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมนะคะ ว่ามีเฉดสีสวยๆนะคะ มีผ้าไทยลายอะไรอีกบ้าง เพราะว่าผ้าตัดชุดผ้าไหม เรามีหลากหลายรูปแบบ แต่ที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ในขณะนี้เรียกว่าผ้าตัดชุดนะคะ ผ้าไหมลายแพรวา มีสีครีม มีสีดำ มีสีม่วง มีสีน้ำตาลเม็ดมะขาม แล้วก็มีสีขาวค่ะ คุณลูกค้ารับเซตไหนแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะพี่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ จะนำไปใช้งานในรูปแบบไหนคะ จะนำไปใช้งานในรูปแบบไหนไปตัดชุด อยากให้ทางร้านของเราตัดให้ด้วยได้เลยคุณลูกค้าคะ ตัดเสื้อกับผ้าถุงไหม หรือว่าจะตัดเสื้อกับกระโปรงคะ ค่าผ้าพร้อมค่าตัด สองพันห้าร้อย บาท ค่าผ้าพร้อมค่าตัด สองพันห้าร้อย บาท งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เข้าดู